เพื่อนๆเชื่อไหมเคยมีนักสะสมการ์ดคนไทยเคยทำรายได้จากการเกรดการ์ดได้มากถึง 30,000 ถึง 50,000 บาทต่อเดือน คลิปนี้จะพาผู้ชมทุกคนมารู้จักกับบริษัทเกรดการ์ดของคนไทยที่ทำให้มูลค่าการ์ดของเพื่อนๆเพิ่มมากยิ่งขึ้น
บริษัท SQC เป็นบริษัทที่รับ grading การ์ด โดยบริษัท SQC เป็นเจ้าแรกในไทยที่เข้ามาให้การบริการในการ grading การ์ด อีกทั้ง SQC ยังเป็นบริษัทที่อยู่ในเครือของ Tiger Jewelry ที่ได้ผลิตให้แบรนด์ระดับโลก รวมถึงเป็นผู้ส่งออกจำหน่ายให้กับห้าง Walmart ทาง SQC จึงมีเครื่องมือในการตรวจเช็คละเอียดระดับเดียวกับการตรวจเช็คจิวเวลรี่ การใช้เครื่องมือเฉพาะทางสายงานจิวเวลรี่สัตว์ระดับ International ย่อมดีกว่าการใช้เครื่องมือที่หาได้ทั่วๆไป ในเว็บไซต์ของทาง SQC ได้มีตัวอย่างการใช้กล้อง microscope ที่มีฟังก์ชันพิเศษในการคัดค่าเม็ดสีออก เพื่อให้เห็นถึงพื้นผิวที่ชัดเจนและเคลียร์มากขึ้น สังเกตค่าเม็ดสีบนผิวการ์ดที่มีการปรับให้เลือนหายไปจนเห็นตำหนิได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น เพราะด้วยเหตุนี้เพื่อนๆจึงมั่นใจเลยได้ว่าการตรวจสอบสภาพการ์ดของเพื่อนๆกับทาง SQC จะมีประสิทธิภาพและความแม่นยำที่สูง โดยบริษัท SQC มีประสบการณ์ด้านการสะสมการ์ดมายาวนานกว่า 20 ปี มีผลการเกรดการ์ดใน 2 ปีที่ผ่านมาเกือบ 20,000 ใบ จากผู้สะสมชาวไทยและต่างชาติ โดยจะมีจุดเด่นมีบริการหลากหลาย ทั้งแบบเกรดปกติหรือ Pre-grading การเกรดแบบไม่อัดกรอบ ทำลวดลายบน label ให้น่าเก็บสะสมมากยิ่งขึ้น ราคาเหมาะสมกับคนไทยเริ่มต้นที่ใบละ 370 บาท และ rate ราคาจะลดลงหากส่งมาเกรดจำนวนมาก ซึ่งมีโปรโมชั่นให้นักสะสมต่างๆอยู่ตลอด มีตลาดรับรองโดยเฉพาะให้นักสะสมชาวไทย ตรวจสอบจริงทุกใบมาตรฐานเทียบเท่าแบรนด์ระดับโลก และสามารถเพิ่มมูลค่าได้จริง การันตีจากนักสะสมและเทรดเดอร์ และที่เป็นจุดที่เด่นที่สุดก็คือการตรวจสอบตำหนิของการ์ดของท่านได้เองบนเว็บไซต์ sqc.com ทำให้มั่นใจในการซื้อขายหรือประเมินก่อนส่งไปเกรดยังต่างประเทศต่อ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเข้ารับบริการเกรดการ์ด สามารถสั่งแพ็กเกจในการส่งการ์ดมาเกรดได้ที่เมนูแพ็กเกจและบริการในเว็บไซต์ของทาง SQC ได้เลยนะครับ หากเพื่อนๆสั่งซื้อแพ็กเกจแล้วสามารถดูวิธีและขั้นตอนในการส่งโดยดูที่หน้าวิธีการส่งเกรดและวิธีแพ็คหรือเพื่อนๆสามารถรับฟังต่อได้ในหัวข้อถัดไปในคลิปนี้ วิธีการแพ็คการ์ดเพื่อส่งเกรด ก่อนแพ็คการ์ดและส่งคุณต้องมั่นใจว่าได้กรอกแบบฟอร์มเรียบร้อยแล้ว ข้อที่ 1 นำการ์ดที่ต้องการจะส่งใส่ในซองพลาสติกใสหรือ sleeve ใส 2. นำการ์ดใส่ซองแล้วใส่ใน top loader หรือ card saver สำหรับ magnet case หรือเคสแม่เหล็กจะไม่แนะนำเพราะอาจจะทำให้เกิดการชำรุดของการ์ดได้ 3. หากมีหลายใบให้แปะสติกเกอร์ลำดับเรียงตาม list ลำดับรายการที่ท่านพิมพ์ในแบบฟอร์มที่ส่งมา หากสลับหรือเรียงไม่ตรงอาจจะทำให้เกิดการล่าช้าในการเช็คได้ 4. นำการ์ดไว้ระหว่างกลางกระดาษแข็งต้องมีขนาดใหญ่กว่าตัวการ์ดประกบบนล่าง ติดเทปกาวทั้ง 4 ด้านเพื่อกันไม่ให้การ์ดหลุดออกมา 5. พันทบด้วย bubble หรือวัสดุป้องกันชนิดอื่นๆ ให้แน่นหนาอีกหนึ่งครั้งก่อนใส่กล่องและให้ใส่วัสดุกันกระแทกในกล่องด้วยเช่นเดียวกันเพื่อลดความเสียหาย 6. ปิดกล่องให้เรียบร้อย พร้อมปริ้นหรือเขียนหมายเลขคำสั่งซื้อแปะไว้ข้างกล่องให้ชัดเจน หากกลัวจางหรือโดนลบให้ใช้เทปใสติดทับไว้ โดยหมายเลขคำสั่งซื้อจะดูได้ที่เมนู แล้วก็กดไปที่สถานะการสั่งซื้อนะครับ โดยสถานะการสั่งซื้อจะขึ้นมาให้เพื่อนๆเห็น
โดยที่อยู่จัดส่งเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ในทางเว็บไซต์ของ SQC นะครับ โดยจะอยู่ในหัวข้อวิธีการแพ็คการ์ด ก่อนส่งให้เข้าที่เมนูแบบฟอร์มและกรอกข้อมูลการ์ดที่จัดส่งมาให้ครบถ้วน ระบบการกรอกแบบฟอร์ม มีไว้เพื่อเวลาการ์ดมาถึงทางทีมงาน SQC จะทำการเช็คว่าถูกต้องตามที่เพื่อนๆส่งมาหรือเปล่า เพื่อให้มั่นใจว่าจะไม่มีการสลับหรือสูญหายจากการขนส่ง
หลังจากส่งของแล้วสามารถแอดไลน์โดยสแกน QR Code ที่ขึ้นบนหน้าจอได้เลยนะครับ หรือหากเพื่อนๆใช้มือถืออยู่ให้แอดเพื่อนโดยใช้รหัสไลน์ที่ผมจะขึ้นไว้ให้บนหน้าจอนี้นะครับ และสามารถพิมพ์คำสั่งซื้อในแชทเพื่อเข้ารอรับการกระบวนการยืนยันและเข้ารับบริการนะครับ เมื่อทางทีมงาน SQC กำลังจะทำการตรวจสอบสภาพการ์ดของเพื่อนๆ จะถ่ายรูปการ์ดของเพื่อนๆ และส่งให้เพื่อรอให้คุณยืนยันก่อนเข้าระบบการตรวจเช็คนะครับ ในกรณีที่เพื่อนๆส่งมาครั้งละหลายกล่องหลายหมายเลขให้ทำการใส่ทุกหมายเลขให้ครบ เพราะทีมงานจะทยอยรันตามคิวเพื่อยืนยันการรับเข้าบริการ ทั้งนี้ขั้นตอนที่เพิ่มขึ้นมาเพื่อ 1 เพื่อนๆจะได้รับทราบว่าการ์ดของเพื่อนๆจะมาถึงและรับเข้าบริการอยู่ในขั้นตอนไหน 2. เพื่อนๆจะทราบกำหนดการส่งกลับที่แน่นอน 3. เพื่อ recheck จำนวนการ์ดตัวการ์ดว่าถูกต้องตามที่ส่งมา
หลังจากที่ส่งไปรษณีย์แล้ว หากทางทีมงาน SQC รับของเข้าระบบ แล้วสถานะจะเปลี่ยนจากรอการตรวจสอบเป็นรอส่งกลับ ซึ่งจะใช้ระยะเวลาหลังจากเข้าระบบแล้วประมาณ 7-10 วันทำการ ทั้งนี้เพื่อนๆอาจจะต้องบวกเวลาเผื่อไว้สักหน่อย 2-3 วันนะครับ หากคิวแน่น สำหรับข้อมูลการจัดส่งนี้ผมได้ทำการนำข้อมูลมาจากเว็บโดยตรงของทาง SQC นะครับ หรือว่าหากเพื่อนๆสงสัยสามารถเข้าไปดูที่เว็บได้เลย เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เว็บใน description ไว้ให้นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ ฝากติดตามผลงานผลต่อไปด้วยนะครับ และถ้าหากมีข้อมูลตรงไหนตกหล่นเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ